Test เบรกเถื่อน อี พี นี้เราจะมา test กับรถทุกภาคครับ พี่เขาบอกเมื่อกี้ยังหนักไม่พอครับแต่นี่เต็มคาราเบลแล้วครับ ก็หลังจากที่เรารีวิวการ test เบรกเถื่อนของเราไม่ว่าจะเป็น test เกณฑ์ลงภูทับเบิกหรือลากเทรลเลอร์ แล้วเบรกให้ร้อนๆแล้วน้ำแข็งสาดมีหลายๆคนยังขิงเม้นอยู่ว่า ถ้าแน่จริงเอาไปใส่รถบรรทุกผักครับนี่ครับวันนี้เราจะมาถ่ายทำให้ดู อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ครับเราอยู่กันที่เขาค้อครับภูทับเบิกเดี๋ยวเราจะไปขนกระหล่ำกันครับผมนี่ครับรถคอก นี่รถคอกครับผม แอบโม้คันนี้ใส่จาน ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอส นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป test ด้วยจริงพี่โยใส่มานานมากแล้วด้วยใส่มานานๆครับผมไปครับ let's go นี่แบบเรียวๆเลยครับผม สวัสดีครับพี่บอล
ครับ
เอามือสวัสดิ์ นอนยังพี่
นอนอยู่นอนน้อยแต่นอนนะ
คือเราจะบอกว่าพี่บอลน่ะเป็น พี่เราเริ่มจากไปติดตั้งโช้คไปทำเบรกที่ร้านแหละไปมาสนิทกันเลยครับเพราะว่าเอามาเที่ยวผาตัดบ่อยแล้วพี่บอลก็คือเป็นคนพื้นที่เขารับจัดทัวร์ขึ้นผาตัดครับนี่เราจะเป็นคนอะไรนะครับพี่บอล
อ่าพริกยำครับหรือว่าพริกหยวก
อ๋อพริกหยวก
อ่า
อ๋อแถวนี้ก็เรียกพริกยำนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อย่างคร่าวๆคันนี้เคยทุกหนักสุดกิโล
คร่าวๆคันนี้มันก็สองตันกว่า
แต่สองตันในทางดิน
อ๋อ ในทางดินและและมันสูง
เอ
อ๋อไปลมสัก
อ๋อก็ขึ้นเขาลงเขาตลอด
ทาง ตลอดครับ
นี่นี่ขายของนิดนึงพี่บอลเขาใส่จาน ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอส ด้วยนะใส่มานานยังพี่จานเนี่ย ใช่
ใส่มานาน ใส่มานานแล้วครับสามปีสองสามปีประมาณนี้ครับ
อันนี้ขอแบบเรียวๆเลย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับจานเดิมอันนี้แบบจากประสบการณ์คนใช้เลนในการบรรทุกสองตันอย่างเงี้ย
ต่างไหมใช่ไหมกับจานเดิมต่าง
ใช่
ระยะเบรกอะไรก็ต่างกัน ความร้อนที่เกิดก็ต่างกัน ทนกว่ากันถ้าเป็นจานเดิมก็ อ่าไม่กี่รอบก็ต้องก็ต้องได้เจียจานอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อโดนน้ำเพราะรถรถเราจะโดนน้ำตลอดพอลุยโคลนโดนน้ำตลอดหน้าฝนเนี้ยมันก็ จานเดิมก็จะคดเร็วกว่า โดนความร้อนโดนน้ำโดนความร้อนมันก็คดเอ้ยมันก็คดเร็วกว่าครับ
เคยเจอจานแตกไหมพี่
เจอ
เจอเลย
จานเดิมนะแตกแตกสามสองชุดมั้ง
โอ้
แตก
คือมันแตกเลยแตกเลย
แตกเลยเป็นเส้นเลยกองหลังบ้านเต็มเลย
ไปดูสภาพเส้นทางที่พี่เขาวิ่งไปเอาของนะครับนี่ขับไปนะครับ ลงโคตรชันเลยในกล้องอาจจะเห็นไม่ชันนะแต่จริงมันชันมากเลย พี่ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ อ้วน
พี่ทำโช้คที่ไหนมาครับผม
ไว้ครับ
นี่ขายของโอ้โหฝากเข้าโฆษณาแป๊บนึงครับทีแรกว่าจะมาถ่ายเบรกเนี่ยนี่รีวิวรถด้วยเนี่ยไว้ step นี้ลุยได้จริงไงพี่
ดูได้ดูได้
ลุยได้
ใช้งานได้ดูได้
อย่าถามว่าลุยโหดไหมครับก็คือลองคิดดูถ้าฝนตกอ่ะทางอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกประมาณสองตันไอ้นี่ฝนไม่ตกแต่ก็สภาพทางก็เอาเรื่องอยู่ครับชันจริง แต่พี่บอกว่าอันนี้คือเขาไม่รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะมันคือเรื่องปกติของเขาเลยครับเราอาจจะรู้สึกตื่นเต้นว้าวอะไรเงี้ยแต่พี่บอกทุกวันใช่ไหมพี่บอล
วันวัน
ทีแรกเราแค่จะมาถ่ายรีวิวเบรก พี่เจ้าของรถใช้ยกของเฉยเลยครับผม นู่นเป็นพ่อค้าครับนู่นพ่อค้า
ก็ค้างกลาง
ไม่เป็นไร ยกเป็นคอนเทนต์นะนี่ยกจริงครับผม
ยกเร็ว เดี๋ยวแดดหมด หน้าแดงแรงไม่ออกเลยว่ะ เออบัส
อะไรก่อน
เกือบพันโลแล้วครับ สิบสอง
นี่นี่ดีสองด้วย
ไม่รู้ว่าหนักจริงหรือเปล่า
นี่ อันนี้ของจริงนะเรียวๆเลยนะ
น้ำหนักจริงๆอยู่นี่แล้ว
ในห้างครับวันนี้กิโลครับผม
ตันนึงครับในรถมีประมาณตันนึงตัน
เช้านี้ตันตันหนึ่งพอดีเลยครับ เหงื่อแตกพักเลยในห้าง
ใช่
เอาเรื่องอย่างนั้นสำหรับเช้านี้ อันนี้ก็คือเราใส่เกียร์ low หรือเกียร์ high วัน
เกียร์โลขึ้น
อ๋อต้อง low เลยครับ
เอาปลอดภัย
อ๋อมันหนักด้วยไงฟังเสียงเครื่องนะครับ อันนี้เกียร์ low รอบเร่งรอบสูงนิดนึงครับผม หนักจริงนะเนี่ย พี่เขาบอกเมื่อกี้ยังหนักไม่พอครับ แต่นี่ เต็มคาราเบลแล้วครับ ใช้คำว่าเต็มคาราเบลเลยครับผม มันยังทุกได้เยอะกว่านี้ไหมพี่
ได้เมื่อวาน
ได้อีกเหรอ
ได้อีก
นี่มันเต็ม นี่ก็รวมรอบสองตันแล้วนะพี่
ได้อีกได้อีกเมื่อวานเมื่อวานเต็มหมดเลยเต็มสูงนี้ด้วย
เอาโหอันนี้สองสองตันจริง เดี๋ยวเราก็อ๋อนี่แล้วพี่จะเอาไปส่งที่ไหนครับ
อ่าตลาดลมสักครับ
โอ้พี่ก็วิ่งเส้นขึ้นเขาลงเขาตลอด
ทุกวัน
ทุกวัน
วัน
<laughs> ใคร ใครนะที่ขิงผมว่ารถ แน่จริงเอาจานเบรกมาใส่รถคอกนี่ครับ ใส่มาสามปีแล้วใส่ทุกวันครับผม ทุกวัน ยกเว้นช่วงไม่มีผักเออพูดอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไหมทุกวัน ยกเว้นช่วงไม่มีผักหลัก ๆ ก็คือวิ่งวิ่งเป็นอาชีพดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าวิ่งเป็นอาชีพ โอเคไปครับ let's go เป็นไงครับสำหรับการทดสอบเจ้าจาน ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอส อันนี้คือการทดสอบแบบที่ไม่ใช่เป็นทดสอบเป็นคนที่ใช้งานจริง ๆ ครับ มีหลายคนขิงกับเบนมาว่าแน่จริงเอาไปใส่รถทุกผักรถคอกดิ จริงๆอะใส่มานานแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะคันที่เป็นไปรีวิวด้วยเนาะก็คือใส่หลาย ๆ คันพี่ๆซื้อไปใส่กันส่งต่างจังหวัด เพราะอย่างจานกับผ้าตัวเนี้ยเรามีราคาส่ง ทั้งส่งอู่ทั้งส่งผู้ใช้ราคา standard แล้วกันเริ่มต้นชุดละประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ครับผมแล้วก็มีราคาส่งอู่ราคาจัดส่งเนี้ย ก็ตามที่พี่เขารีวิวเทียบกับจานเดิมก็พี่บอกว่าจานเดิมอะ แตกไปหลายชุดแล้ว แต่ตัวเนี้ยมันทนทานกว่ามุมมองเป็นตรงๆถามว่าจานเบรก ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอส ไอตัว High Carbon เนี่ยมีโอกาสคดไหมมีโอกาสแตกไหมบอกเลยว่ามันมีโอกาสคดมีโอกาสแตก เพราะว่ามันก็คือจานเหล็กหล่อ high carbon นี่แหละถามว่ามันคงทนกว่าจานเดิม คือประสิทธิภาพดีกว่าคาร์บอนเยอะกว่าระบายความร้อนไวกว่าครับแล้วมาเจอกับผ้าโปรครับผ้าที่แรงจับมากกว่าผ้าเบรกเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเบรกดีกว่าแบบชัดเจน แล้วก็ทนอุณหภูมิอยู่ประมาณหกร้อยองศาระบบเบรกเดิมได้ประมาณสี่ร้อยอันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วก็ใครอยากได้เบรกเฟี้ยวๆครับชุดจาน ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอส พร้อมผ้าโปรสเปคหรือเป็นเรียกว่าชุด test เกณฑ์ลงภูทับเบิกครับชุด test เบรกเถื่อน Shock Point รับจบครับมีการจัดส่งทั่วประเทศแล้วส่งทุกวันครับตัวจานรับประกันหกเดือนเคลมทุกกรณีร้าวคดแตกเคลมทุกกรณีซื้อไปใครอยาก test เอาน้ำสาดน้ำแข็งสาดลองเลยครับมีปัญหาเคลมทุกกรณีครับเรามีตัวตนจริงใครอยากซื้อทัก ไอ ดี ไลน์ แอด Shock Point เข้ามาได้เลยครับเรามั่นใจว่าจานตัวนี้เราขายเยอะสุดในประเทศก็ ไอ ดี ไลน์ แอด Shock Point ทักเข้ามาถามจะเข้ามาติดตั้งที่ Shock Point สามพันหรือร้านช่างบอลดอนเมืองก็ได้ครับหรือมีบริการจัดส่งทั่วประเทศมีราคาส่งอู่ใครเป็นอู่ครับอยากได้จานเบรกผ้าเบรกดีๆไปบริการลูกค้าทักเข้ามาหาเราได้ครับ ไอ ดี ไลน์ แอด Shock Point ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ